คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบการใช้แอปพลิเคชัน Whoscall และเป็นผู้ใช้แอป SCB Easy นะครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแจกโค้ดของแอป Whoscall แบบพรีเมียมใช้งานได้ฟรี 6 เดือนนะครับแจกเป็นจำนวนถึง 1 ล้านโค้ดด้วยกัน ผมทราบข่าวนี้แล้วก็รีบอ่านข่าวให้คุณผู้ชมทราบนะครับถ้าหากว่าช้าไปยังไงหรือว่าโหลดโค้ดไม่ทันเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเขาทยอยแจกอยู่นะนะฮะอันดับแรกคือไล่เรียงก่อนนะ คนที่เป็นลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์แล้วคุณก็ใช้แอป Mobile Banking อย่าง SCB Easy อยู่นะครับถ้าคุณมี2อย่างนี้ คุณก็จะสามารถใช้แอป Whoscall ได้ บางคนรู้จัก Whoscall อยู่แล้วนะครับ Whoscall คือแอปที่คอยบอกว่ามีเบอร์นี้โทรเข้ามาหาเราเนี่ยจะบอกว่าถ้ามีเป็นเบอร์ที่ไม่ดีเป็นพวก call center เป็นเบอร์หลอกลวงหรือเป็นเบอร์ที่น่าเบื่ออะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีการบันทึกเอาไว้นะหลักการของ Whoscall คือมันเป็นแอปที่ ใช้การลงข้อมูลแบบ Crowd Sourcing นะครับก็คือผู้ใช้ทุกคนจะช่วยกันทำรายงานส่งเข้ามาเสร็จแล้วเอามารวมในฐานข้อมูลกลางคนที่เพิ่งใช้เนี่ยคุณโหลดมาปุ๊บเนี่ยสมมติมีเบอร์ที่ไม่ดีเบอร์ที่เป็นพิษเป็นภัยโทรมาหาคุณมันจะขึ้นชื่อเลยนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ Whoscall ที่เป็นแบบปกติแบบไม่เสียเงินแบบฟรี เวลามีเบอร์ขึ้นมาเขาก็จะแค่แจ้งเตือนนะครับแล้วคุณก็จะต้องคอยกดวางสายเองนะครับแล้วก็ยังมี ad ด้วยนะครับมี ad โฆษณาด้วยเพราะว่าแอปเขาให้ใช้ฟรีเนาะก็ต้องมี ad โฆษณาเป็นธรรมดานะครับ ถ้าใครชอบใช้แบบนี้นะครับข่าวดีเลยคือ ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเขาเอาโค้ดมานะฮะเป็นมูลค่าถึง354ล้านบาทเป็นโค้ดของ Whoscall Premium นะครับมาแจกถึง1ล้านโค้ดเลยนะครับ Whoscall Premium เนี่ย พอใช้แล้วเนี่ยมันดีกว่ารุ่นฟรียังไง หนึ่งคือ ถ้ามีเบอร์ขึ้นมาแล้วเป็นสายสแปมนะครับเป็นเบอร์ที่ทุกคนลงทะเบียนเอาไว้แล้วว่ามันไม่ดี คุณไม่ต้องมานั่งดูแล้วไม่ต้องมานั่งตัดสินใจแล้วก็กดวางไม่ต้องทำให้เสียเวลามันบล็อกสายที่โทรเข้ามาแล้วเป็นสแปมโดยอัตโนมัติโอ้โหอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับคือวันๆเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจว่าจะมีพวกนี้โทรมากวนใจเรานะครับเขาตัดสายไปเลยนะฮะแล้วก็อัปเดตฐานข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ใหม่ๆที่มีการรายงานเข้ามานะครับให้โดยอัตโนมัติแต่เดิมเนี่ยในฟังก์ชันฟรีเขาจะไม่อัปเดตเราต้องกดอัปเดตเองนะครับเราต้องเพิ่มเติมเข้าไปเองทุกครั้งนะครับ และอีกอันนึงที่ทุกคนน่าจะชอบมากๆในเวอร์ชันพรีเมียมนั่นก็คือตัวกรองและบล็อกสแปม SMS โอ้โห ทุกวันนี้นะมาดูเครื่องผม SMS นี่มามากมายเลยคุณโชคดีได้เงินกู้คุณนี่นั่นนู่นนั่นเว็บพนันอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะตัวนี้เลยจะช่วยเลยครับมันจะอันไหนคุณไม่ชอบคุณก็สั่งบล็อกนะฮะเวลามันมาอีกมันก็ทิ้งไปเลยมันก็ช่วยให้ SMS ของคุณเนี่ยโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นปิดท้ายด้วยพรีเมียมเนี่ยไม่มีโฆษณาโอ้โหดีงามพระรามสี่ ชอบจริงๆเลยนะครับ ฟังฟีเจอร์ใหม่ของพรีเมียมแล้วนะครับ บางคนไม่เคยใช้ Whoscall เลยก็น่าใช้เหมือนกันนะ ลองใช้ดูก็ได้คุณจะได้ใช้ฟรี 6 เดือน เพราะว่า SCB Easy เขาให้มานะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ใครที่มีแอป SCB Easy อยู่แล้วใช้งานอยู่แล้วนะครับ คุณเปิด SCB Easy ขึ้นมา ล็อกอิน ใส่รหัสสแกนหน้าอะไรของคุณให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ คุณเลื่อนขึ้นครับ เลื่อนหน้าแอปขึ้นไปนะครับ คุณจะเจอสิ่งที่เรียกว่า Easy Bonus นะ SCB Easy Bonus แตะเข้าไปใน Easy Bonus ครับ หรือว่าสิทธิพิเศษตัวนี้ แล้วมองหาครับ มองหาป้ายที่เป็นสีเขียวๆ จะมีเขียนอยู่ว่า Whoscall Premium Account นี่นะฮะ กด Verify ได้เลยนะครับ แล้วคุณก็จะได้โค้ดตัวนี้มาจะแคปหน้าจอไว้หรือจะยังไงก็ได้นะครับ เซฟเอาไว้นะครับ ได้โค้ดมาแล้ว คราวนี้คุณก็กลับมาที่แอป Whoscall ของคุณนะครับ แล้วเข้าไปในส่วนของ Redeem เจอเมนู Redeem เสร็จปุ๊บใส่โค้ดนี้เข้าไป คุณก็จะกลายเป็น Whoscall Premium ใช้ได้ฟรี 6 เดือนนะครับ ตอนที่เห็นข่าวนี้ทีแรก ผมก็ให้น้องเป้ทีมงานเนี่ยลองทำดูเลยนะครับ ได้โค้ดมาแล้วด้วยนะครับ ตอนแรกผมกลัวว่าพอมันเป็น Account Premium ซึ่งมันเป็น Account เสียตังค์เนี่ย พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะ auto redeem หรือว่า auto subscription หลังจากนั้นหรือเปล่าเมื่อมันหมดอายุ อันนี้คือสิ่งที่เรา concern เรื่องแรก ผมก็ให้น้องเป้ลองติดตั้งดูเลย พอได้เป็นพรีเมียมเรียบร้อย Whoscall Premium เราก็เข้าไปดูในส่วนของ Apple ID นะฮะ อันนี้คือใช้เครื่อง iPhone นะ เข้าไปดู ดูตรงส่วนที่เป็น subscription นะครับ ดูว่ามีรายการต่ออายุอัตโนมัติหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยต้องระวังเลยนะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องโดนชาร์จบัตรเครดิต หลังจากมันเลย 6 เดือนไปแล้วซึ่งเราลืมแน่นอนน่ะไม่ต้อง 6 เดือนหรอกอาทิตย์หนึ่งก็ลืมแล้ว <laughs> นะฮะผมก็กังวลตรงนั้น แต่พอเข้าไปดู ไม่มีฮะ มันเป็นการ redeem แบบหมดแล้วหมดเลยอ่ะคือหมด 6 เดือนปุ๊บเขาก็จะหลุดจากสถานะพรีเมียมกลับมาเป็น Whoscall แบบเดิม ถ้าคุณใช้แล้วติดใจคุณชื่นชอบฟีเจอร์แบบนี้ คุณก็อาจจะตัดสินใจได้เองว่าคุณจะจ่ายตังต่อหรือไม่นะครับ หรือว่าตอนนั้น SCB อาจจะมาแจกต่อก็ได้ ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะดีดีอันดับแรกคือชื่นชมเขานะครับว่าเขาทำระบบนี้ดีมากนะครับ คือเป็นแบบหมดแล้วหมดเลย ไม่มีการ auto subscription หรือ auto redeem นะครับ ก็ช่วยป้องกันเรื่องนี้ได้ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ทีนี้ใครที่ดูข่าวนี้แล้วรีบเข้าไปนะครับ แล้วบอกว่าไม่ทันแล้วพี่หลามโค้ดหมดแล้ว ใจเย็นครับ เขาไม่ได้แจกทีเดียว 1 ล้านโค้ดรวดเดียวจบเลยนะครับ เขาจะแจกเป็นรอบๆเป็นเดือนเดือนเดือนละ 250,000 โค้ด โดยทุกเดือนเนี่ยจะเริ่มต้นวันที่ 4 ของเดือนนะฮะอย่างตอนนี้เขาเริ่มต้นวันที่ 4 กันยานะครับ แล้วก็จะไปหมด 250,000 โค้ดเนี่ยจะไปหมดหรือว่าหมดก่อนก็ช่างนะ 3 ตุลาคม ถ้าใครเข้ามาในเดือนกันยานี้แล้วเข้าไปไม่ทันโค้ดหมด คุณรออีกทีวันที่ 4 ตุลาคม เอาแต่เช้าตรู่เลยหลังเที่ยงคืนก็ได้นะครับ คุณเข้าไป redeem เลย <laughs> นะฮะได้โค้ดมาปุ๊บนะเอาไปใช้ก่อนนะครับแล้วโค้ดเนี่ยอย่าไปงกนะครับบางคนแหมโค้ดใช้ได้6เดือนฉันเก็บเอาไว้หลายๆโค้ดคุณอย่าไปทำอย่างนั้นเสียของครับเพราะว่าเขาให้คุณใช้เลยโค้ดตัวนี้มีอายุอยู่แค่7วัน ถ้าคุณไม่ใส่โค้ดนั้นก็จะสูญสลายไปเลยแล้วเป็นการเสียทรัพยากรมากๆถ้าคุณงกคุณกักเอาไว้คุณใช้คนเดียวแล้วหวังว่า6เดือนแล้วคุณจะมาต่อนะคุณจะไม่ได้ใช้แล้วเสียของด้วยคนอื่นไม่ได้ใช้ด้วยนะครับอย่าทำตัวแบบนั้นมันไม่ดีนะครับใช้เท่าที่ใช้ได้มา1อันคนละอันพอเขามีแค่1ล้านอันคนไทยมีตั้งกี่สิบล้านคนแบ่งกันใช้นะฮะแล้วก็เอาเท่าที่ใช้แล้วกัน <laughs> ถ้าไม่ทันตุลาก็ไปที4พฤศจิแล้วก็สุดท้ายคือ4ธันวานะครับรอบละ 250,000 นะฮะถ้าเราตั้งใจเฝ้าผมว่าเราน่าจะได้แหละเราน่าจะต้องเป็น1ในล้านอย่างแน่นอน <laughs> ถือว่าเป็นโครงการดีๆของ SCB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาบอกว่านี่เป็นโครงการที่ชื่อว่าแก้เกมกลโกงรู้ตัวก่อนเงินหาย นะฮะคือเขาก็พยายามจัดการเรื่องพวกนี้เพื่อช่วยเหลือคนที่มีปัญหากับเรื่องพวก call center พวกระบบโทรเข้ามาหลอกลวง SMS หลอกลวงอะไรเงี้ยนะฮะก็ใครที่ไม่เคยใช้จากลองใช้ดูก็ได้ใช้ฟรีใครที่ใช้อยู่แล้วนะครับต้องรีบเข้าไปเลยเพราะว่ามีจำนวนจำกัดแค่1ล้าน1ล้านนี่ผมว่า ไม่ทั่วถึงหรอกนะฮะก็แล้วแต่เผื่อทาง SCB เขาอาจจะมีงบเพิ่มแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้ในโอกาสถัดไปนะครับขอบคุณ SCB ด้วยครับ
ล้ำหน้าโชว์